สวัสดีครับ พบกับผมบิ๊ก epoclub ครับ วันนี้ก็มีโอกาส มีโอกาสดีได้มาทำรถ เอฟ เค ทู นะครับ Honda เอฟ เค ทู Type R ครับ Honda Civic เอฟ เค ทู Type R นะครับ สีดำ WashUnitedDonmuang นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณสองครับ ได้มีโอกาสดีได้มาทำรถและติดกล้อง กล้องบันทึกนะครับ กล้องบันทึกการขับขี่ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนครอบกระจกตรงนี้นะครับ ครอบกระจกของ Type R ตัวนี้ เดิมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แต่ว่าสีแดงนี่ก็เป็นของ Honda Accessory ครับ ก็ถอดออกแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนก็สวยขึ้นครับ สองข้างเลยครับ ส่วนกล้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องบันทึกครับ กล้องอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างในอีกทีครับ ครับ เป็น เป็นกล้อง Honda Accessory เหมือนกันครับ เป็น Accessory ของไทยนะครับ ก็ใช้สะดวกใช้ง่าย ไม่มีจอแต่ว่าก็ Connect กับมือถือได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์จาก จาก เอส ดี card จาก mini เอส ดี card เข้ามือถือได้ครับ เดี๋ยวพามาดูกระจก ครอบกระจกอีกข้างหนึ่งครับ สีดำเงามาก ครอบกระจกอีกข้างหนึ่งครับ ก็เดิมเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ เป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีแดงครับ รถเงามาก เงาจนกระจก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำวันนี้ครับ ก็มีฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมัน Type R นะครับ มันก็จะเป็น อ่า อวกาศอวกาศหน่อย แต่ก็สวยครับ จากเดิมที่เป็นเรียบๆครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นของ Type R อันนี้เป็นอ้อขอโทษครับ พูดผิดเป็น Honda Accessory ครับ อ่า เรียบๆก็เป็น Type R เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นของ Honda Accessory เป็นของแต่งครับ อันนี้สวยมากครับ ครับ Honda Civic เอฟ เค ทู Type R ตัวนี้นะฮะ ก็ดูทรงก็คล้ายๆกับ เอฟ เอ็น ทู ครับ ก็ดูล้อซะก่อนครับ ล้อเบรก Brembo ครับ จานเบรก เงามากฮะ สวยมากครับ ฝากระโปรงไม่ได้ปิดครับ แง้มๆไว้ ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ดูภายในครับ เบาะแดง พวงมาลัย สวย สปอร์ตมาก ครับผมเปิดภายในให้ดู ว้าว อือหือ ครับ ดูจอซะก่อนนะฮะ อืมฮึวิทยุไทยอาร์ครับ ภายในอย่างสวยฮะ ก็ ฝากให้ชมแค่นี้ครับ ก็ตอนที่เปลี่ยนหรือตอนที่ติดตั้งก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเพราะว่าเกรงใจคุณสองเขาครับ เกรงใจไม่อยากจะถ่าย เดี๋ยวจะเสียเวลาถ่ายกันนาน ก็ฝากให้ชมแค่นี้ครับ Honda Civic เอฟ เค ทู Type R นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ